เรารับไม่ได้ในสิ่งที่เลือกตั้งเข้ามาครับพี่น้องครับ การเลือกตั้ง มันต้อง เลือกตั้งโดยการบริสุทธิ์ยุติธรรม มันต้องปลอดจากการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ต้องให้พี่น้องประชาชนเลือกโดยจิตสำนึกของพี่น้องเองว่าจะเลือกใครเข้ามาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน วันนี้ พี่น้องกรุงเทพ พี่น้องภาคใต้ พี่น้องภาคกลางพี่น้องภาคเหนือพี่น้องภาคอีสาน มีสิทธิ์คิด ว่าจะเลือกใคร พี่น้อง มีความรู้สึกได้ แต่ท้ายที่สุด พี่น้องก็ยังติดอยู่กับภาวะ ของการซื้อเสียงของนักการเมืองอยู่ดี มันก็ตกอยู่เป็นวังวนอยู่อย่างนี้ ไม่สามารถผันเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ เราต้องมาแก้ไขที่กลไกกฎหมายการเลือกตั้งก่อนครับพี่น้องครับ ต้องมาแก้ไขกลไกกฎหมายการเลือกตั้งก่อน จึงจะนำไปสู่การเลือกตั้งใหม่ได้ครับพี่น้องครับ ในขณะที่เรายังไม่ได้แก้ไข โดยที่ประชาชนเข้าไปแก้ไข ถ้าปล่อยให้มีการเลือกตั้ง ที่มีนักการเมืองเข้าไปแก้ไข ไม่ต้องห่วงหรอกครับ นักการเมืองก็จะแก้ไขเพื่อผลประโยชน์ของนักการเมืองซึ่งเราสามารถพิสูจน์ได้จริงและมันเป็นอยู่ทุกวันนี้ครับพี่น้อง และเราจะปล่อยให้มันเกิดวังวนอยู่อย่างนี้อีกต่อไปไม่ได้ เราต้องหยุด ให้ได้ ต้องออกมาร่วมแรงร่วมใจกันครับพี่น้องครับ ต้องออกมาร่วมมือกัน ถ้าไม่เช่นนั้น บ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ เชื่อเถอะครับ จะไม่มีใคร ออกมาต่อกรกับระบอบทักษิณ จะไม่มีใครออกมาต่อกร กับ ระบบทุนสามานของทักษิณได้อีกแล้วครับพี่น้อง อย่าปล่อยปละละเลยเป็นอันเด็ดขาด นะครับที่นำเรียนกับพี่น้องเสมอว่าการชุมนุม ทางการเมืองของคปท.เราจะไม่มีวันหยุด ไม่ว่าปีเก่าปีใหม่ข้ามปีก็ชุมนุมกันข้ามปีครับพี่น้องครับ ถ้าชุมนุมข้ามปีแล้วขับไล่ระบอบทักษิณโค่นล้มระบบทักษิณได้เราก็ต้องชุมนุมครับพี่น้องครับ เพราะวัตถุประสงค์ก็คือการโค่นล้มระบอบทักษิณ และนำไปสู่การปฏิรูปประเทศไทย แล้วค่อยนำไปสู่การเลือกตั้งใหม่ครับพี่น้อง นะครับ เมื่อตะกี้คุณทนายนิติธรพี่ทนายนกเขา ได้มากราบเรียนกับพี่น้องประชาชน นะครับ วันที่27นะครับพี่น้องเตรียมใจเตรียมกายให้พร้อม นะครับรองเท้าผ้าใบกับใจถึง นะครับ เตรียมกายเตรียมใจให้พร้อมสำหรับวันที่27แต่สำหรับวันพรุ่งนี้พร้อมหรือยังครับพี่น้องครับ วันพรุ่งนี้พร้อมไหมครับ วันเวลานอพรุ่งนี้8 โมงเช้ารองเท้าผ้าใบกับใจถึง8 โมงเช้าพร้อมกันที่นี่นะครับ8 โมงเช้าพร้อมกันที่นี่คปท. 8 โมงเช้ามาพร้อมกัน เคลื่อนพล เดี๋ยวจะเรียนอีกครั้งหนึ่งแต่ขอให้8 โมงเช้ามาพร้อมกันที่นี่ นะครับ8 โมงเช้ามาพร้อมกันที่นี่ นะครับ ต้องกราบเรียนกับพ่อแม่พี่น้องว่า เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ตั้งแต่วันที่10จนถึงวันนี้ นะครับ พาพี่น้องไปกินข้าวนอกบ้าน พี่น้องที่อยู่ด้วยกันตลอดระยะเวลา60 กว่าวัน ก็ยังไม่ทราบกินข้าวนอกบ้านทุกครั้ง ไม่เคยทราบว่าพาไปกินที่ไหน วันพรุ่งนี้พี่น้อง อย่าคิดไปเอง นะครับพี่น้องพยายามคิดไปเอง ว่าจะไปที่นั่นที่นี่นะครับอย่าคิดไปเองครับขอร้องนะครับ ขอร้องว่าอย่าคิดไปเอง เดิน นะครับเดินตามเสียงรถนะครับรถขบวนเดินตามโฆษกบนรถ เครื่องเสียงนะครับ เขาบอกให้หยุดก็หยุดเขาบอกให้เดินก็เดินเขาบอกให้พักก็พัก นะครับแล้วทุกอย่างจะดีต่อพวกเราครับพี่น้องครับ นะครับพรุ่งนี้8 โมงเช้า รองเท้าผ้าใบกับใจถึงครับพี่น้อง พี่น้องขยับเส้นกันอยู่ใกล้ๆสน.ดุสิตบ้าง ไปเอาธงมาคืนเรียบร้อยยังขาดอยู่นิดๆหน่อยๆผมได้นั่งพูดคุยกับหัวหน้าชุดปฏิบัติการนะครับ ปรบมือให้หัวหน้าชุดปฏิบัติการนะครับคุณนัสเซอร์ยีมะครับพี่น้องครับ เขาไม่ยอมเด็ดขาดเขาผู้นี้ก็คือคนรักชาติรักแผ่นดินเหมือนกับเราเช่นเดียวกัน เขาว่าธงชาติกี่ผืนที่ติดวันนั้นเขาต้องพาพี่น้องประชาชนไปเอาคืนมาให้หมดครับพี่น้องครับ ต้องเอาธงชาติของเรากลับคืนมา แต่เราไม่ได้กราบเรียนว่าพี่น้อง เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเป็น คนต่างชาติไม่ใช่นะฮะ เขาไม่ได้เป็นคนต่างชาติเขาก็เป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยแต่เพียงแค่ว่า รัฐบาลชุดนี้สนับสนุนงบประมาณให้กับแต่ละสน.นะครับอันน้อยนิดนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแต่ละสน.เขาก็รักธงชาติเช่นเดียวกันเขาไม่สามารถที่จะหามาจากไหนได้เขาก็เลยต้องขโมยเอาของพวกเราไปครับพี่น้อง ไม่มีอะไรมากครับ นี่ต้องกราบเรียนไปถึง พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว นะครับ ถ้าหากว่าท่านยังมีโอกาสที่จะได้เป็นผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ ในอนาคตนะครับ ธงชาติซื้อไว้ที่สน.ทุกสน.ซื้อไว้เยอะๆเพราะว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นผู้น้อยของท่านเป็นผู้รักชาติรักแผ่นดินครับ พี่น้อง ที่เคารพ วันพรุ่งนี้ ต้องกราบเรียนกับพี่น้องว่า ไม่ว่าพี่น้องเดินแล้วจะเจออะไรบ้าง ไม่ว่าเดินแล้วจะ เจอกับเหตุการณ์อะไร ก็ตามแต่ครับพี่น้องครับ หนึ่งพี่น้องอย่าหวั่นไหว พี่น้องต้องเชื่อมั่น ในหัวขบวน พี่น้องต้องเชื่อมั่น ในโฆษก บนรถขยายเสียง จะนำพาพ่อแม่พี่น้อง ไปสู่เส้นทาง ที่นำไปสู่ชัยชนะครับพี่น้องครับ บอกกันตรงๆ 8 โมงเช้า พร้อมกันที่นี่ จะไปที่ไหน เดินตามรถขยายเสียงจะไม่บอกสถานที่เช่นเดิมครับพี่น้องครับ พี่น้องอย่าสับสนอย่างงนะครับเดี๋ยวพี่น้องจะงงสับสนนะครับสับสนไม่ได้คปท.เราเป็นอย่างนี้มาโดยตลอด ถ้าพี่น้องจำวันแรกจนถึงวันนี้ขนาดว่าพ่อแม่พี่น้องเดินจากแยกอุรุพงษ์ แล้วคปท.พาพี่น้องมาที่มัฆวานพี่น้องยังไม่รู้เลยว่าจะมาที่มัฆวาน เดินจากแยกอุรุพงษ์เนี่ยครับวันที่7พี่น้องยังจำกันได้หรือเปล่า7 พฤศจิกายนยังจำกันได้ไหม เดินจากอุรุพงษ์ พี่น้องยังงงเลยว่าจะไปที่ไหน เพราะว่าไปถึงสี่แยกจปร.พี่น้องคิดว่าจะเลี้ยวซ้ายไปหาพี่น้องที่กองทัพธรรมหารู้ไหมเราเลี้ยวขวาครับ เราเลี้ยวขวาไปประชิด ด้านหน้าสะพานมัฆวานและเราก็ทำได้สำเร็จใช่ไหมครับพี่น้อง แต่วันพรุ่งนี้พี่น้องเชื่อเถอะครับ ไม่ได้ไปหาบ้านหลังใหม่ แต่เปลี่ยนสถานที่รับประทานอาหารกลางวันครับพี่น้อง นั่งรับประทานอาหารอยู่ที่ ทำเนียบรัฐบาลอยู่หลายๆวันก็เบื่อครับพี่น้อง ต้องพาพี่น้องไปรับประทานอาหาร ข้าวทานข้าวนอกบ้านกันบ้างใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องกราบเรียนกับพี่น้องว่า วันพรุ่งนี้นะครับคปท.เราก็เช่นเดิมนะครับ เรื่องระเบียบวินัย นะครับ ต้องนำเรียนว่าเรื่องปาขวด เฟี้ยงขวดน้ำ ไม่ได้เป็นมารยาทและพฤติกรรมที่ดีของการชุมนุมต้องกราบเรียนมายังพี่น้องประชาชน ผู้ร่วมชะตากรรมเดียวกันในการออกมาชุมนุมเรียกร้อง ชุมนุมทางการเมืองนะครับ เราไม่มีพฤติกรรมเช่นนั้นนะครับ ไม่ว่าจะไปพบเจอใครก็ตามแต่ครับถ้าไม่สบายใจเป่านกหวีดครับพี่น้อง เป็นเรื่องที่ดีที่สุด ใช้มือตบครับหรือว่าใช้เสียงตะโกน นะครับ อย่ามีพฤติกรรมอย่างอื่นที่ส่อไปในทางที่ว่า ไม่อหิงสา ไม่สงบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะผิดแนวทางของคปท.แล้วเดี๋ยวเราก็จะโดนทาง คนที่เขารักษาการอยู่ในขณะนี้ นะครับ ออกมาตีกินพวกเราได้ นะครับเพราะในขณะนี้เรากำลังใช้ปฏิบัติการ ที่จะ ให้ พี่น้องที่ รักษาการตั้งแต่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจนถึงรัฐมนตรีทุกตำแหน่งหลุดพ้นออกไปจากผืนแผ่นดินไทยครับพี่น้อง ต้องสงบต้องนิ่งต้องทำตามแนวทางนะครับแล้วเชื่อเถอะครับแนวทางที่เดินมาเนี่ยเป็นแนวทางที่ถูกต้องแล้วครับพี่น้อง อาจจะไม่ได้ในวันนี้วันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้แต่ต้องสำเร็จแน่นอนครับพี่น้องครับ ไม่มี อะไร ที่จะมอบให้กับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ วันพรุ่งนี้ 8 โมงเช้า นะครับเจอกันก่อนจะ จากกันไปในค่ำคืนนี้นะครับ ขอยืนยันกับพ่อแม่พี่น้องด้วยจิตใจ ที่รักชาติรักแผ่นดินรักในสถาบันพระมหากษัตริย์เช่นเดียวกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ พี่น้องกัน รักกัน พี่น้องกัน พี่น้องกันรักกันไม่ทิ้งกันขอบคุณครับ